รพสตต้นแบบการลดละเลิกเหล้าและบุหรี่มันมีอยู่ในประเทศไทยจริงหรือแล้วก็ทำได้อย่างไรตามผมมาครับ ที่นี่เป็นต้นแบบทำอะไรบ้าง
สร้างบุคคลต้นแบบในชุมชน จะยั่งยืนได้นะคะอาจารย์มันจะต้องเกิดจากความร่วมมือ
รพสตทั่วราชอาณาจักรก็เยอะแยะแต่ทำไมเขามาเลือกรพสตวัดแคเป็นรพสตที่ลดละเลิกเหล้าและบุหรี่เพราะอะไรอ่ะ
น่าจะเกิดจากปัจจัยสามอย่างนะคะอาจารย์ ปัจจัยแรกก็คือชุมชนเราพร้อมค่ะมีความพร้อมนะคะ
ว้าว
ไม่ว่าจะเป็นบ้านวัดหรือโรงเรียนนะคะ
อ๋อที่เรียกว่าบวรน่ะเหรอ
ใช่ค่ะอาจารย์สองก็คือเรามีแกนนำสุขภาพที่พร้อม
ใครอ่ะ
ใช่ก็คือเป็นอสมค่ะกลุ่มอสมที่ทำงานให้เรากับประจำทุกๆวันนี้แหละและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะพร้อมให้การสนับสนุนแล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่ค่ะบุคลากรเราพร้อมที่จะให้บริการกับประชาชนค่ะ
ไม่คุยแน่นะ
<laughs> แน่นอนค่ะ
เพื่อจะสร้างให้ที่นี่เป็นต้นแบบทำอะไรบ้าง
ข้อแรกนะคะก็จะมีการรณรงค์ประชาสัมพันธ์ในพื้นที่ค่ะอาจารย์
ว้าว
เพื่อให้ผู้ประกอบการแล้วก็ประชาชนนะคะทราบถึงผลกระทบที่เกิดจากบุหรี่และบุหรี่มือสองค่ะอาจารย์ก็อย่างเช่นการไปแจกสติกเกอร์นะคะอย่างที่สถานประกอบการร้านค้าในชุมชนนะคะพร้อมที่จะร่วมมือกับเราค่ะ
อ่า เยี่ยมยอดมาก
จัดอบรมให้ความรู้ค่ะคือมีทั้งเจ้าหน้าที่สาธารณสุขนะคะแล้วก็ส่วนหนึ่งที่มันมีกิจกรรมทางศาสนา
อืม อ่ะ
ท่านท่านเจ้าอาวาสก็จะมีการเทศนาให้ประชาชนนะคะได้ทราบถึงผลกระทบของบุหรี่หรืออันตรายของบุหรี่ค่ะ
นี่วัดเริ่มเข้ามามีบทบาทแล้วในสถาบันการศึกษาโรงเรียนทำอะไรบ้าง
ใช่ค่ะใช่ อ๋อเราทำกิจกรรมเชิงรุกนะคะของเราเป็นเครือข่ายโรงพยาบาลห้วยพลูนะคะทางโรงพยาบาลร่วมกับรพสตนะคะแล้วก็สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนะคะได้เข้าไปให้ความรู้ทำกิจกรรมบำบัดให้กับนักเรียนค่ะ
อ่า สุดยอดมาก
ค่ะที่สำคัญก็คือเราต้องสร้างบุคคลต้นแบบในชุมชนค่ะ
โอ้ชอบมากเลย
เป็นแบบอย่างแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจได้นำแนวคิดของบุคคลต้นแบบที่สามารถลดละเลิกบุหรี่ได้ค่ะ
เขาก็ส่งความสุขที่เขาเลิกได้ไปบอกให้คนอื่นมีความสุข
ถูกต้องค่ะอาจารย์
สุดยอดมาก พอเห็นผลงานออกมาเราก็มีความสุข
ใช่ค่ะเรารู้สึกมีความสุขใจ
ใช่ไหมเพราะเราเห็นผลงานแล้วเห็นคนเลิกบุหรี่ได้แล้วก็มีความสุขเลิกเหล้าได้แล้วมีความสุขแต่ผมถามว่าแล้วมันจะยั่งยืนไหมเนี่ย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ถ้ามันจะยั่งยืนได้นะคะอาจารย์มันจะต้องเกิดจากความร่วมมือนะคะความร่วมมือทั้งขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
โอ้อันนี้สำคัญมากเลย
ใช่เราต้องมีแกนนำด้วยค่ะแกนนำที่ช่วยในการสอดส่องดูแลนะคะแล้วก็ช่วยเหลือเรา
อ้าว แสดงว่าบทบาทพลังของอสมนี้ก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่จะนำพาไปสู่ความยั่งยืน
ค่อนข้าง ใช่ค่ะ
สุดยอดมากๆน่าสนใจมากๆเลยครับคุณผู้ชมท่านใดต้องการทราบรายละเอียดเกี่ยวกับโครงการรพสตต้นแบบเลิกเหล้าและบุหรี่ได้ติดตามรายละเอียดจากข้างล่างนี้เลยครับ